ร่วมมือร่วมใจ แก้ไขปัญหา
สวัสดิการก้าวหน้า
พัฒนา เอเพ็ก ยี่สิบสาม มีนา หกสี่ เลือกพรรคร่วมใจพัฒนา
พวกเราเบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเอเพ็กทุกท่าน พวกเราผู้สมัครคณะกรรมการสวัสดิการ ในนามพรรค เอเพ็กใจถึงพึ่งได้เบอร์สองสานต่อสร้างสรรค์ผลักดัน เพื่อสวัสดิการที่ดีของพี่น้องชาวเอเพ็ก
สวัสดิการด้านอาหาร อาหารสะอาด รสชาติอร่อย เมนูเด็ดนับร้อย เราจะสรรหามาบริการ จากใจพวกเรา
สวัสดิการรถรับส่งปลอดภัย เดินทางใกล้ไกลไร้ปัญหา รับฟังทุกคำที่น้องๆร้องมา พร้อมมาปรับปรุงให้ทันสมัย
พรรคเรานะคะ เอเพ็กใจถึงพึ่งได้นะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาว เอเพ็กทุกท่านนะคะ มาเลือกตั้งนะคะ คณะกรรมการสวัสดิการนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ฝากเบอร์สองนะคะพรรคน้องใหม่นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาว เอเพ็กทุกท่านนะคะ
เอเพ็ก ใจถึงพึ่งได้เบอร์สอง
สวัสดีครับ ผมนายวีรวัฒน์นนทวงศ์ชื่อเล่นพี่มนนะครับ อ่า เป็นหัวหน้าทีมในส่วนของผู้สมัครหมายเลขสามนะครับ ทีม Apex หนึ่ง โดยสมาชิกในทีมของเรามีดังนี้ครับ ท่านที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมสัจนันท์เทียนตาจากแผนก ซี เอส ครับ
ท่านที่สอง
สวัสดีครับ ผมมาวินศรีสุขครับ จากแผนก เคมีครับ
ท่านที่สาม
สวัสดีค่ะอรนงค์สุมั่นจากแผนก พี แอล ค่ะ
ท่านที่สี่
สวัสดีค่ะ สุกัญญาแสงสะอาด จากแผนก marketing ค่ะ
ท่านที่ห้า
สวัสดีค่ะ สุภณีโยไกค่ะ จาก คิว ซี ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของทีมเราสมาชิกอีกท่านหนึ่งไม่ได้มาร่วมแนะนำตัวในวันนี้ก็คือคุณมงคลอยู่เมืองนะครับหรือว่าพี่โอจากแผนก พี เอ็ม ซี แพ็คหนึ่งครับ ในส่วนแนวทางการทำงานของทีม Apex หนึ่งก็มีดังนี้ เนื่องจากสวัสดิการของบริษัทเราก็ได้มีการพัฒนาที่ดีมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการด้านอาหาร ด้านรถรับส่ง ด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงสวัสดิการด้านอื่นๆอีกหลายอย่าง ดังนั้นแนวทางการทำงานของทีมเราจะเป็นไปในแบบที่เข้าไปขับเคลื่อนให้ผู้ดูแลรับผิดชอบเรื่องต่างๆเหล่านี้ทำงานให้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้พนักงานของเรามาทำงานอย่างมีความสุขทุกวัน และโครงการต่างๆที่ทางคณะกรรมการชุดเก่าได้ทำไว้ดีอยู่แล้ว เช่น โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ทางทีมเราก็พร้อมที่จะสานต่อให้โครงการดำเนินต่อไปแบบยั่งยืน ถ้าต้องการให้ทีมเราเข้ามาเป็นตัวแทนคณะกรรมการสวัสดิการโปรดเลือกเบอร์สาม
สวัสดีค่ะ ชื่อพรรคของเรานะคะพรรคเพื่อรบพบเพื่อพัฒนานะคะ สโโลแกนของพรรคนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์
กิจกรรมสร้างสรรค์ มุ่งมั่นใส่ใจ
มุ่งมั่นใส่ใจ ห่วงใยพนักงาน
ห่วงใยพนักงาน เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่ เบอร์สี่
อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบสาม มีนานะคะ เข้า คิว อาร์ Code นะคะ เลือกเบอร์สี่นะคะ